คำคล้องจองของใช้ ของใช้ของหนูต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงหวี อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี
Three, two, one, let's go!
หน่วยของเล่นของใช้ วิธีการป้องกันอันตรายจากของใช้ คำคล้องจองของใช้ ของใช้ของหนูต้องดูให้ดี เก็บไว้เป็นที่อย่าให้ปะปน แก้วน้ำแปรงหวี อย่าให้สับสน วางไว้ชั้นบน เก็บไว้ให้ดี สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคนอีกเช่นเคยนะครับ ในหน่วยของเล่นของใช้นะครับ และหัวข้อที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คือ วิธีการป้องกันอันตรายจากของใช้นั่นเองนะครับ หลังจากคลิปก่อนเราพูดถึงวิธีการป้องกันอันตรายจากของเล่นไปแล้ว วันนี้ก็เป็นตาของของใช้นั่นเองนะครับอ่าถ้าพูดถึงของใช้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ทั้งเป็นของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมนั่นเองนะครับอ้าวนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะพูดถึงอันตรายและวิธีการป้องกันนะครับ เราไปทบทวนก่อนว่าของใช้มันมีอะไรบ้างนะครับอ่าถ้าพร้อมไปดูกันเลย อ่ะนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงวิธีการป้องกันอันตรายจากของใช้นะครับ เราต้องมาทบทวนเกี่ยวกับของใช้ว่ามีกี่ประเภทและมีกี่อย่างนะครับ ของใช้นะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทหลักๆ ก็คือของใช้ส่วนตัวและของใช้ส่วนรวมนะครับอ้าวไปดูเลยครับ ของใช้ส่วนตัวนะครับ ก็จะมีแก้วน้ำแปรงสีฟันผ้าเช็ดหน้าอ่าแล้วก็ช้อนกับส้อมเป็นของที่เราต้องใช้ด้วยตัวคนเดียวนะครับ ไม่แบ่งกับเพื่อนนะครับ เพราะว่าเป็นของใช้ส่วนตัวไม่แบ่งใครนะครับอ้าวต่อไปของใช้ที่เราสามารถแบ่งปันกันได้ก็คือของใช้ส่วนรวมนะครับอ้าวมีอะไร พู่กันมีสีเห็นไหมครับ ดินสอ อ่ากรรไกรที่ตัดผงไม้กวาดหรือถังขยะนี่คือของใช้ส่วนรวมที่เราสามารถแบ่งปันกับเพื่อนๆได้นะครับ ใช้เสร็จก็แบ่งให้กับเพื่อนๆได้อ่ารู้จักการรอคอยนะครับอ่านี่คือของใช้ส่วนรวมอ้าวดูต่อไป อันนี้ที่ควัน ไอให้ดูสุดท้ายนี่คือของใช้ที่ควันเพิ่งเอามาให้ดูนะครับ ก็คือของใช้ ส่วนอะไรครับ ตัวหรือหรือส่วนรวมที่นอนครับที่นอน เป็นของใช้ส่วนตัวหรือส่วนรวมครับ ปิงปองก็คือของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะครับ ทุกคนจะมีที่นอนของตัวเองที่อยู่โรงเรียนใช่ไหมครับ ฉะนั้นที่นอนก็เป็นของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะครับอ่ะโอเค หลังจากได้รับความรู้เกี่ยวกับของใช้ส่วนตัวของใช้ส่วนรวมไปแล้วนะครับ เราก็ไปเรียนรู้ว่าวิธีการป้องกันอันตรายจากของใช้มีอะไรบ้างอ่าถ้าพร้อมไปดูกันเลยอ่ะดูเลยนะครับ หลังจากเราใช้ของใช้เสร็จย้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของส่วนตัวหรือส่วนรวม เราก็ต้องเอาไปเก็บไว้ที่เดิม ผ้าเช็ดหน้าเสร็จแล้วก็ไปแขวนไว้ที่ราวใช่ไหมครับ แก้วน้ำแปรงสีฟันต่างๆ เสร็จแล้วก็ต้องเอาเก็บเข้าที่ ถ้าวางกับพื้นเพื่อนอาจจะมาเตะ อ่า ทำให้เกิดสิ่งของชำรุดหรือเสียหายได้ใช่ไหมครับ อ่า ฉะนั้นเราใช้ของทุกอย่างแล้วต้องเก็บเข้าที่คล้ายๆกับของเล่นใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นของใช้ก็ต้องเก็บเข้าที่เดิมทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันอันตรายและอาจจะหายได้ใช่ไหมครับ อ่า นี่คือวิธีการป้องกันครับ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายจากของใช้นั่นเองนะครับ อ่า ไปดูภาพต่อไปครับ อ่า นี่คือของใช้ใช่ไหมครับ ส่วนรวม ไม่ว่าจะเป็นพู่กันกรรไกร ถ้าเราใช้เสร็จก็ต้องไปเก็บไว้ที่เดิม ถ้าเราวางกับพื้นเพื่อนไปเตะก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุและเลือดไหลได้ หรือดินสอยางลบต่างๆ ก็มีความแหลมคม ฉะนั้นใช้แล้วก็ต้องเก็บเข้าที่ใช่ไหมครับ ไป อ่า นี่คือของใช้ส่วนตัวนะครับ ของใช้ส่วนตัวนะครับ ก็คือเราต้องใช้คนเดียวไม่แบ่งกับเพื่อน ถ้าแบ่งครับอาจจะเป็นแบบนี้เลย เป็นไง ป่วยได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราของใช้ส่วนตัวไปแบ่งกับเพื่อน เพื่อนบางคนเขาไม่สบาย อ่า ยืมผ้าเช็ดหน้าไปเช็ดขี้มูก น้ำมูกปุ๊บ อ่า เรามาเช็ดหน้าเราต่อ เราอาจจะติดหวัดหรือไม่สบายกับเพื่อนได้นะครับ ฉะนั้นเราไม่ควรใช้ของใช้ส่วนตัวร่วมกับคนอื่นนะครับ ป้องกันโรคที่ติดต่อเรามานะครับ และป้องกันอันตรายด้วย อ่า นี่คือการป้องกันอันตรายจากของใช้ใช่ไหมครับ ของใช้ส่วนตัว ต่อไปของใช้ส่วนรวมที่พูดถึงเห็นไหมครับ อ่า มีพู่กัน มีดินสอ มีสีต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีความแหลมคม ไม่ว่าจะเป็นพู่กันก็มีความแหลม ฉะนั้นเวลาใช้ก็ต้องเก็บเข้าที่ ถ้าวางกับพื้นเกะกะเพื่อนไปเตะ หรือคนอื่นไปเตะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุหรืออันตรายได้ ฉะนั้นเราต้องใช้ให้ถูกวิธีและต้องเก็บเข้าที่ด้วยเพื่อป้องกันอุบัติเหตุเหมือนกับเด็กคนนี้เห็นไหมครับ อ้าวใช้เสร็จนะโดนดินสอจิ้มมือเลือดไหลเห็นไหมครับ นี่คืออันตรายที่สามารถเกิดขึ้นได้ และที่สำคัญเวลาจับดินสอนะครับ จับแล้วอย่าไปเอามาขว้างหรือเอามาทิ่มเพื่อนเล่นเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะครับ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้ อ่า ฉะนั้นใช้ถูกวิธีจะไม่เป็นอันตรายนะครับ อ้าว ต่อไป กรรไกรนั่นเองครับ กรรไกรอันนี้คนก็เป็นห่วงเนาะ เด็กๆหลายคนนะครับ ชอบเอาไปทำผิดวิธีนะครับ กรรไกรก็เอาไว้ตัดกระดาษต่างๆนะครับ แต่เวลาอยู่บ้านก็ต้องเชื่อฟังผู้ปกครองว่าควรใช้ตอนไหนต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครอง แต่ถ้าอยู่ที่โรงเรียนก็ต้องอยู่ในความดูแลของคุณครูนั่นเอง ถ้าคุณครูไม่อนุญาตก็ห้ามเล่นใช่ไหมครับ จะใช้กรรไกรตอนไหนต้องขออนุญาตทุกครั้งนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมันมีคมใช่ไหมครับ อ่า ถ้าควรให้ทำงานเราเราก็สามารถทำงานได้ตามปกติ แต่ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปตัดเสื้อผ้าต่างๆนะครับ เหมือนกับเด็กคนนี้เห็นไหมครับ เอาไปตัดผม ผมแหว่งเลย ผมมันอาจจะขึ้นใหม่ได้ก็จริงครับ แต่ก็ไม่ควรไปตัดเนาะ แต่ถ้าบางคนเอาไปตัดเสื้อผ้าเพื่อนหรือไปตัดเสื้อผ้าตัวเองก็ไม่เอานะครับ เพราะถ้าตัดแล้วแก้ยากเนาะ ฉะนั้นกรรไกรนะครับ ใช้ให้ดี ใช้เกิดประโยชน์ อย่าเอาไปทำสิ่งที่ไม่ดีหรือเล่นพิเรนนะครับ อ่ะ นี่คือ การป้องกันอันตรายจากของใช้นะครับ ของใช้มีเยอะแยะมากมายนะครับ แต่หลักสำคัญก็คือใช้ให้ตรงกับสิ่งที่เขาทำมานะครับกรรไกรก็เอาไว้ตัดอย่าไปเล่นดินสอยางลบเอาไว้เขียนระบายก็หรือไปไปลบทุกอย่างต้องใช้ให้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่เขาทำมาฉะนั้น อ่าอย่าเอาไปเล่นพิเรนมันจะเกิดอันตรายได้นะครับอ่ะนะครับนี่คือความรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันอันตรายจากของใช้นั่นเองนะครับอ่ะควรมีเรื่องมาฝากเพียงหนึ่งเรื่องนะครับอ่ะก่อนจะไปจบคลิปกันเราก็ต้องมาทบทวนความรู้กันนะครับเราก็ไปเล่นเกมท้ายคลิปกันเลย เกมท้ายคลิป อ่ะนะครับวันนี้มีเกมท้ายคลิปมีหนึ่งข้อนะครับที่เราจะจบกับคลิปตรงนี้ไปนะครับโดยควรจะถามว่าภาพใดคือการใช้กรรไกรที่ถูกต้องนะครับกรรไกรก็เป็นของใช้ส่วนรวมก็มีอันตรายเหมือนกันนะครับว่ากรรไกรเราควรใช้ยังไงนะครับอ้าวไปดูภาพแรกครับอ้าวถ้าควรให้ทำงานเห็นไหมเด็กผู้ชายก็ตัดกระดาษอย่างเรียบร้อยนะครับใช้ให้ถูกวิธีกรรไกรเอาไว้ตัดใช่ไหมครับต่อไปรูปที่สองเอาไปตัดผมตัวเองอ้าวควรถามหน่อยว่าภาพที่หนึ่งกับสองคือการภาพไหนคือการใช้กรรไกรที่ถูกต้องอ่าเด็กๆได้กรรไกรมาตัดกระดาษตามที่ครูอ้วนบอกหรือผู้ปกครองบอกหรือภาพที่สองเอาไปตัดผมเล่นตัดเสื้อผ้าเล่นเด็กๆคิดว่าควรจะใช้กรรไกรแบบภาพไหนครับให้เวลาคิดห้าวินาทีหนึ่งหรือสอง ปิ๊งปองการใช้กรรไกรที่ถูกต้องนะครับนั่นก็คือภาพที่หนึ่งนั่นเองครับอ้าวเก่งมากนะครับอ่าถูกต้องครับกรรไกรต้องใช้ถูกวิธีใช้ให้เกิดประโยชน์ตามที่เขากำหนดมานะครับหรือที่ทำมาไม่เอาไปตัดสิ่งของอย่างอื่นเพราะมันอาจจะเกิดอันตรายได้ใช่ไหมครับอ่ะโอเคควรก็มีมาฝากเพียงหนึ่งเรื่องนะครับก็คืออันตรายจากของใช้ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของใช้ใช้ถูกวิธีนะครับเพราะทุกอย่างมีทั้งประโยชน์และโทษเหมือนกันถ้าเราใช้ถูกวิธีก็จะเป็นประโยชน์แต่ถ้าเราใช้ผิดวิธีหรือไปเล่นพิเรนก็จะเกิดโทษเช่นกันนะครับอ่ะโอเควันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเด็กเพียงหนึ่งเรื่องนะครับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย